นิทานพื้นบ้านภาคอีสานเรื่องนางหมาขาวนิทานเรื่องยายหมาขาวเป็นนิทานสอนใจเยาวชนชาวอีสานมาช้านานหมอลำหมูนิยมเอามาแสดงเสมอในตอนจบเรื่องก็จะมีคำกลอนสอนใจให้ทุกคนกตัญญูต่อผู้มีพระคุณไม่เฉพาะเป็นคนแม้เป็นสัตว์ที่ทำคุณให้กับตนยังต้องรู้จักบุญคุณด้วย มีสองผัวเมียอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจันทคามซึ่งฝ่ายเป็นเมียนั้นได้ท้องแก่จวนคลอดแล้วแต่ในตอนนั้นเกิดโรคระบาดผู้คนล้มตายเป็นอันมากสองผัวเมียจึงชวนกันอบพยพหนีจากหมู่บ้านมาอยู่กลางป่าแล้วต่อมาเมียก็คลอดลูกออกมาเป็นลูกแฝดเป็นผู้หญิงสองคนแล้วนางก็สิ้นใจตายไปส่วนสาม,มีอยู่มาไม่นานก็ตรอมใจตายตา,ยตามไป ปล่อยให้เด็กทารกเกิดใหม่ทั้งสองร้องไห้อยู่ในป่าเช่นนั้นต่อมามีหมาขาวตัวหนึ่งเป็นตัวเมียออกมาหากินมาเห็นเด็กทั้งสองก็เกิดสงสารจึงเอาไปเลี้ยงเป็นลูกกลายเป็นแม่หมาขาวให้กินนมของตัวเองและหาอาหารให้กินเลี้ยงจนเติบโตมาเป็นสาวทุกวันนางหมาขาวตัวนี้จะพาลูกสาวทั้งสองออกไปหากินในป่าด้วย ในวันหนึ่งเกิดพายุพัดให้นางหมาขาวต้องพลัดพรากจากลูกไปลูกสาวทั้งสองก็โดนลมพัดไปถึงเขตบ้านนายพรานเมื่อนายพรานเห็นหญิงสาวทั้งสองงดงามมากอยากได้รางวัลจึงนําหญิงสาวทั้งสองขึ้นถวายแก่พระราชาซึ่งยังโสดอยู่พระราชามีพระอนุชาซึ่งยังโสดเหมือนกันฝ่ายพระราชาก็ได้ผู้พี่เป็นมเหสี ฝ่ายอนุชาก็รับผู้น้องเป็นชายาขณะนั้นแม่นางหมาขาวซึ่งพลัดพรากจากลูกมาเป็นเวลานานก็ได้แต่ร่ำให้คิดถึงลูกและออกติดตามหาลูกจนได้ยินข่าวว่านายพรานเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูลูกสาวต่อจากตนจึงมาหานายพรานเพื่อถามหาลูกสาวและได้เล่าว่าเหตุการณ์เป็นมาอย่างไรเมื่อนายพรานทราบก็เกิดความสงสาร บอกบอกความจริงและพานางมาขาวไปหาลูกสาวที่ในวังเมื่อพามาถึงพระราชวังนายพรานก็ทูลพระราชาตามความจริงแต่พระมเหสีนั้นอับอายขายหน้าเกรงว่าคนจะรู้ว่าตนเป็นลูกของหมาขาวจึงทูลเท็จต่อพระสวามีไปว่าไม่เป็นความจริงพร้อมทั้งขับไล่นายพรานและหมาขาวออกไป แต่นางหมาขาวไม่ยอมไปพร้อมทั้งอธิบายว่าตนคือแม่ของมเหสีส่วนมเหสีหรือลูกสาวคนโตของนางหมาขาวนางก็ปฏิเสธไม่ยอมรับพร้อมทั้งด่าเตะทีใช้ไม้ทุบตีแม่นางหมาขาวจนนางหมาขาวนอนล้มลงแล้วก็เอาน้ำร้อนร้อนที่ต้มเดือดสาดใส่แม่นางหมาขาวที่นอนเจ็บอยู่นางหมาขาวได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส นายพรานเห็นข่าไม่ดีจึงรีบนำหมาขาวไปที่วังของลูกสาวคนเล็กเมื่อลูกสาวคนเล็กเห็นหมาขาวก็จำได้ทันทีว่าเป็นแม่หมาขาวของตนจึงรีบมากอดและอุ้มแม่หมาขาวทันทีและรีบพาไปรักษาแต่นางทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงสิ้นใจตายก่อนตายนางบอกว่าห้ามเผาหรือฝังให้เก็บกระดูกแม่ไว้บูชาในวัง ลูกสาวคนเล็กก็ทำตามเก็บกระดูกแม่ใส่หายเอาไว้บนหิ้งมูชาเป็นประจำในวันพระวันสำคัญมิได้ขาดแล้วก็ทำบุญสูนทานอุทิศส่วนบุญให้แม่เป็นประจำอยู่ต่อมาเกิดอัศจรรย์กระดูกของแม่กลายเป็นทองคําข่าวนี้เรื่องลือไปถึงผู้เป็นพี่สาวพี่สาวก็มาขอส่วนแบ่งทองคาแต่น้องไม่ยินยอมให้จึงเกิดโต้เถียงกันจนรู้ไปถึงหูพระราชา พระราชาจึงได้เรียกทั้งสองเข้ามาถามความจริงในที่สุดความจริงก็ปรากฏพระราชากโกรธที่พระมเหสีของพระองค์ทูลเทศ็ศและเป็นคนอบตันยูต่อผู้มีพระคุณจึงตัดสินให้ประหารชีวิตเสียส่วนน้องสาวได้อยู่ในพระราชวังดังเดิมและมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนึ่ง ผู้ใดมีความกตัญญูกะตะเวทีต่อผู้มีพระคุณมีความเมตตก,กรุณาจะส่งเสริมให้บุคคลน,นั้นพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งในปัจจุบันและอนาคต2ส,ส่วนใครที่เป็นคนอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณมีใจโหดเหี้ยมอำมิตหรือไม่มีใจเมตตาสงสารก็จะได้รับกรรมในภายภาคหน้าเช่นกัน